ต่อยกูยอมไม่ได้นะ
มึงจะทำอะไรกู
มึงแน่ใจนะมึงยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อน
สารวี หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย
ไม่เอากูเลย
อย่ามายุ่งนะอามกา
ไอ้หนุ่มบ้านนอก เอางี้เลยกัน ในเมื่อมึงไม่กล้าต่อยกูไม่เป็นไรนี่มีด หยิบขึ้นมา
มืด
ฟันหน้าสวยๆกูสักทีวะ
เฮ้ยอย่าไปฟันเลยเขาอุตส่าห์โดกชะลูด
เอานี่หยิบเลยฟันให้หน้ากูขี้เหร่
พี่เอางี้ไหมเดี๋ยวผมฟันให้ฟรีไม่คิดตังค์เลยไหม
เฮ้ย กูคุยกับไอ้นี่มีกับมึง
นิสัยไม่ดี
เอาหยิบขึ้นมา
พอดีว่าผมเพิ่งจะย้ายมาจากบ้านนอกครับพี่แล้วไอ้เรื่องต่อยตีแบบนี้เนี่ย ผมไม่ถนัดครับผมไม่สู้คนครับพี่
พี่แผน
ไม่ดีหรอกครับไม่เอาครับ
มึงจะฟันกูไหมเนี่ย
ไม่ครับพี่
เอ้า มึงไม่ฟันไม่เป็นไรกูต่อยหน้ามึงไง
เอาเลย ต่อยกูยอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ต่อย
ไม่เอาสารวัตร
สารวี
เดี๋ยวกูสารวัตรสารวัตรครับ
สารวัตร
สารวัตรนักเรียน
ไม่ใช่
จับมัน จับมันเลยสารวัตร แต่งตัวยังหาเสียงไม่กล้า
อยากดีจริงเลย
เฮ้ย
สารวี
ที่ขาดจริงๆเลยเว้ย
พี่แผน
กา
ทำไมพี่ถึงไม่สู้เขา
อากาศไม่เอาหรอก
พี่ยอมให้เขารังแกพี่ฝ่ายเดียวได้ยังไง
พี่ไม่อยากมีปัญหา
พี่ฟังฉันนะ
ไม่อยากมีปัญหา
ถ้าพี่ไม่สู้เขา
แน่นอน
พี่ก็เอากระโปรงฉันไปนุ่ง
อากาศ
แล้วก็เอากางเกงพี่มาให้ฉันฉันจะสู้กับมันเอง
เฮ้ย
เฮ้ยใส่กระโปรงผู้หญิง
โอ้ จะดูถูกกระโปรงไปแล้ว มันดูถูกมากเกินไปแล้ว ใช้สวมนุ่งกระโปรงอ่ะ
ทำไม
คุณก็ถอดมาสิ ถอดมาเลย
นี่อากาศ
ไหลจริง
อากาศดูถูกพี่ขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมถึงไม่สู้เขาล่ะพี่
ก็ได้อากาศ ในเมื่ออากาศดูถูกพี่แบบนี้
เฮ้ยมึงดูไอ้หนุ่มบ้านนอกเว้ย
พี่จะสู้ให้อากาศเห็น
ตาขาว
ให้อากาศเห็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของพี่
กูนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเว้ย
ทีมก็
พี่แผน สู้เขานะพี่นะ
เอาไม่ไปดิ หนุ่มบ้านนอก
และแล้วการต่อสู้จะได้เกิดขึ้น
ระวังตัวพี่
ระวังตัวนะจ๊ะ
แหมปีนมึงนี่
เอาเฮ้ย
ไอ้ปีนมึงต้องเกมโชว์ไหมเนี่ย
ถีบตกลงไปในล้างไก่ครับ
อ้าว
เก่งจังเลย
ถีบลงไปในเล้าไก่แล้ว
ไม่เสียเลย
ไก่พ่อแตกหมดแล้ว ไก่แตกหมดแล้ว
เป็นไงบ้างน่ะ
โอ้
โอ้ยอะไรวะ
ขี้ไก่อ่ะ
โอ้โหไอ้ขี้ไก่มาที่กูหน่อย
โอ้เฮ้ยฮา
โฮ ยิ้วสารวีขี้ไก่
เฮ้ย
หุยอาโฮ ยิ้วสารวีขี้ไก่หุยอาโฮ ยิ้วสารวีขี้ไก่เหม็นหุยอาโฮ ยิ้วสารวีขี้ไก่
เฮ้ย
หุยอาโฮ ยิ้วสารวีขี้
อะไรเร็ว
ไก่หุยฮาโฮ ยิ้วเสร็จแล้วมีขี้ไก่หุยฮาโฮ ยิ้วเสร็จแล้วมีขี้ไก่ หุยฮาโฮยิ้ว
ทำไมไม่บอกล่ะ
ทุกคนอยู่ในความสงบวันนี้เจ้าของเล้าไก่มาแล้ว
เสียงไม่เป็นไร
อะไรกันฮะ
ฮะ
นี่บ้านของพญาเดชา
ไม่
ไม่ใช่สนามเด็กเล่นมาส่งเสียงอะไรกันเอ้า อ้าวนางข้าหลวงอ้าว
อ้าว
แสนราวี
เอาพญา
ไม่เจอสนาน
ทำไมอ่ะ
ไปทำอะไรมาขี้ไก่เต็มหัวเชียว
เฮ้ย เอาพญา
จะกินไข่ไก่ก็ไม่บอกข้าแต่ข้าจะไปเก็บให้
นี่มันตลกนะเนี่ยเอาพญา
เอาไข่ไก่เอามาก่อน
นี่เล่นอะไรเนี่ย ท่านเอาพญา
เป็นไง ทำไม
ที่ท่านมาก็ดีแล้วจัดการให้ด้วยนะ
มาเรื่องอะไรกัน
อ้าว ไก่หนุ่มทั้งสองคนนั้นเป็นใครอ่ะ
เด็กหนุ่มทั้งสองคนเป็นลูกชายบุญธรรมของฉัน ทำไม
เป็นลูกชายบุญธรรมงั้นเหรอ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นท่านจัดการให้ด้วยนะ
ข้าจะจัดการได้เรื่องอะไร
อ้าว ก็คือข้าพเจ้าแสนลาวี จะเดินทางมาเยี่ยมเยือนท่านที่บ้านของท่าน พอมาถึง ไอ้หนุ่มสองคนนี้ มันจับมือถือแขนนางกาบอยู่ ข้าพเจ้าเลยเข้ามาตักเตือน แต่มันไม่ฟัง ที่ข้าพเจ้าแสนลาวีลงไม่ได้เล้าไก่เลย ยังไงเรื่องนี้ท่านต้องจัดการด้วยนะ ถ้าหากท่านไม่จัดการเรื่องนี้ ต้องรู้ถึงหู องค์พระเจ้าเสือไทยอย่างแน่นอน
แสนราวี ที่นี่มันบ้านของฉัน ฉันเป็นเจ้าของบ้าน เป็นเจ้าของเล้าไก่ เพราะฉะนั้น ฉันจัดการเอง
จัดการเลยอย่าชักช้า
นั่งกองตรงนี้ แผน
ครับพ่อ
เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
ครับ
อ้าว พ่อจะเรียกทำไม
ครับ
เรียกให้เสียวด้วย
ทำไม พ่อนางข้าหลวง
เออ
มาทำอะไรกัน
คือว่า
ถาม มาทำอะไรกัน
มาหานักขนมวันทาจ้า ใช่จ้า
อ๋อ มาหานางข้าหลวงบนคากันเหรอ
จ้า
เมื่อก่อนร้อยวันพันปีก็ไม่เห็นมา ฉันรู้ ว่าตั้งแต่มีหนุ่มๆมาปั๊บก็มากันไม่เป็นแต่ละวัน ไปซะให้พ้นๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีคำสั่งจากฉันออกพยายังมาเหยียบที่บ้านนี้อีกไป
จ้าไปแล้วจ้า
รีบไปเลยนะ
ไปแล้วจ้า
เห็นกูรูปร่างนี้ไม่ได้ มันรูปร่างดีไม่ได้
แผน
ครับพ่อ
เร็วได้แล้วพี่อา
เจ้ารักพ่อไหมลูก
รักครับพ่อ
ถ้าเจ้ารักพ่อ ไปขอโทษแสนระวีเขาซะ
ครับพ่อครับแต่ว่าแผนไม่ผิดนะครับพ่อ
ไปขอโทษแสนระวีเขา
พ่อ
จะอยู่ที่นี่เลย
ไอ้แผนอยู่เฉยๆแท้เลย
เดี๋ยวอีกคนหนึ่งด้วยก่อน
เรื่องหมาที่บ้านแท้
อยู่เฉย
เฮ้ยมันมายังวะมายัง
คนมันมีกรรมว่ะ
สวัสดีครับ พี่แสนลาวี
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
เป็นหัวหน้ามึงอะ
เอาในเรื่องในเรื่องเอาในเรื่อง
ก็ เป็นลูกชายของพ่อออกพญาครับ พอดีว่าจะมาขอโทษพี่แสนดาวีครับ
ทำไม จะขอโทษ
ใช่ครับพี่
ขอโทษกูเรื่องอะไร
เออก็
เอาถามเนี่ยเรื่องอะไร
เรื่อง
เรื่องอะไร
ก็เรื่องที่เขาถีบพี่ลงมาในเล้าไก่อะครับ
กูไม่ได้ถามมึง อยู่เฉยเลย
ครับพี่
เออ ขอโทษแล้วก็ ไปสิ
มา
ไปสิ
ออกมา
ไป
เอาออกมาเดี๋ยวหมากัด
ไป
พี่ครับขอโทษครับ
เหรอ อะไรอ่ะ
พี่ไก่อ่ะ
ไอ้ไก่
กูเหยียดหยามกู
เอาละ ถ้าในเมื่อเด็กมันขอโทษแล้วก็อย่าศึกษาหาความ เพราะฉะนั้น กลับบ้านซะ
เดี๋ยวก่อนนะพญา
ทำไม
ยังกลับไม่ได้
เพราะอะไร
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ใคร
ไอ้นั่นน่ะไอ้เขาแพ้
เขาแพ้
คนเดียวเนี่ยแหละ
ไอ้แพ้เผาเขาแพ้ มา
พ่อเล่นมุกอย่างนี้ผมขำ
มาเนี่ย
พ่อ
ไปขอโทษนะ
พ่อ มันไม่ได้ ผมไม่ผิด
ก็เขาขอโทษแล้วมึงก็ต้องขอโทษตามสิ
ผมไม่ผิดเลยพ่อ
จะมาเถียงอะไรวะ
เอ้าแต่โตโน่ไม่ผิดนี่ครับคุณพ่อ พ่อเป็นอะไรอ่ะโน่แค่บอกว่าโน่โสดกลางคอนเสิร์ตแค่นี้
ไม่เกี่ยวกับเขา ไป
เรื่องนี้ ว่าดารา
ไปเลยอย่าให้พี่เวียต้องโมโห
นี่แกเล่นมุกกับใครเนี่ย
ไป
เล่นให้เขาขำเล่นให้เขาคิด
เฮ้ย มายังวะ มาแล้วเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
เพราะเราไม่เข้าใจ กัน จึงไม่มีฉัน และไม่มีเธอ
พี่สวัสดีครับ
เพราะความงี่เง่าของเรานะ จึงไม่มีเธอและไม่มีฉัน
พี่สวัสดีครับ ไม่มีเธอด้วย เพราะเรามันเจ้าอารมณ์
เฮ้ย อะไรเนี่ย
สะกิดครับ
มึงใช้อะไรกินกู
ส้นตีนครับ
ต้นตีน
ครับ
ทำมือกูเคือง
มันต้องอย่างนี้ถึงจะรู้ใจกันนะพี่เนาะ
มาไหมเนี่ย
คุยกันแบบพี่น้องเลยดีกว่า
มันมาอะไรทำไม
แหมเด็กบ้านนอกนี่มันมาทำกาทำกัน
โอ้ยมันนอก
ไอ้บ้านนอกไอ้เลวดูมันนี่นะดูมันนี่เนี่ยมาเจอพี่ครั้งแรกนะ
มันน่ะ ทำไม
โอ้โห มันไม่ลดลาวหาศอก
นิสัยไม่ดี
ขึ้นหน้าอย่างเดียวมาเจอหน้าพี่ครั้งแรกมาต่อยเลย โอ้โหมึงไม่เอามึงเจียตัวมากสิวะ
วาย มึงด่ามันใช่ไหมเนี่ย
หน้ามันเลย
นิสัยแม่งไม่ดีเลย
ไปเจียตัวไอ้บ้านนอก มึงไปเก็บที่ควายเลยไปโอ้ยนัด
มึงด่ามันใช่ไหม
นี่พี่
ฮะอะไร
ถ้าเป็นผมนะผมมาจากบ้านนอกนะผมต้องเตรียมตัว
ต้องอย่างนี้
ครับผมถ้าเจอผมเจอหน้าพี่ครั้งแรกผมมีมีดผมแทงไปใส่แตกเลย
ไป ไป
โนเสร็จแล้วครับคุณพ่อ
ไป ก็ไป ถ้าในเมื่อเสร็จธุระแล้วก็ เชิญ
ได้ เราพยา ท่านจำไว้เลยนะ เหตุการณ์ครั้งนี้ จะต้องเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวถ้าหากมีครั้งหน้าแล้วก็ ข้าพเจ้าแสนละวีคนนี้ ไม่ยอมท่านแน่ กลับเว้ย
พ่อรู้นะลูก ว่าเจ้าไม่ใช่คนผิด แต่การที่พ่อให้เจ้าขอโทษเข้าไป เรื่องทุกอย่างมันจะได้จบ แล้วจำไว้นะลูกนะ
ครับพ่อ
คนภายในเมืองที่ไม่น่าจะคบค้าสมาคม นั่นก็คือแสงดาวี
ได้ครับพ่อแผนจะจำไว้เอาไว้วันหลังถ้าแผนเจอกับแสนลาวีแผนจะตีตัวออกห่างเลยครับพ่อ เดี๋ยวก่อนครับพ่อพญาวันนี้ตั้งแต่เช้าแผนสังเกตเห็นคนในเมืองเขาใส่ชุดสวยๆงามๆจูงลูกจูงหลาน
ไม่ลูก
เดินเข้าไปทางนู้นนะครับพ่อ
ทางนู้นน่ะคือในเมืองละลูก
ตั้งแต่เช้าแล้ว เขาจัดงานอะไรกันเหรอครับ
วันนี้เป็นวันกลางเพ็ญเดือน12ทางในเมืองเขาก็เลยจัดงานวันลอยกระทงกันนะลูก
เป็นวันเพ็ญกลางเดือน12
<laughs> อย่าบอกนะลูกว่าที่บ้านแผนไม่มี
บ้านนอกไม่มีหรอกครับพ่อพญา ถ้าอย่างนั้นแผนจะขอพ่อ ไปเดินเล่นงานลอยกระทงได้หรือเปล่าครับ
ได้สิลูกแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วก็รีบกลับมานะลูกนะ
ครับ ผมไปเที่ยวกัน
ไปเดี๋ยวมีคนเล่นไปเจอแสงเหล้ามีแทงไม่ได้ใส่แตกเลย
มาก่อนเดี๋ยว เอาไปไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ทำไมครับ
งานนี้สำคัญมากพระองค์ท่านพระเจ้าเสือไทย เสด็จมาเป็นประธานในการลอยกระทงที่หนักน้ำ พระองค์ท่านได้สั่งเอาไว้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไปเที่ยวงาน
การแสดงกันต่อพี่น้อง
ห้ามนำมีดสักเล่มเพียงสักอันเข้าไปในเมืองถ้าเกิดไปก่อความวุ่นวายเนี่ยจะมีโทษถึงประหารชีวิต
ได้ครับพ่อถ้าอย่างนั้นแผนจะไม่ก่อเรื่องเลยเดี๋ยวแผนรีบไปแล้วรีบกลับมานะครับ
ไปตัวเปล่านะลูกนะรีบไปรีบกลับมาพ่อจะรอที่นี่
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง เวลาทำการแสดง